บ้านสักง่านะครับ ขออภัย บรรยากาศ ตอนนี้คือโรงเรียนนะครับ มีนักเรียนไม่เยอะครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศของหมู่บ้านนะครับ กว่าจะมาถึง หมู่บ้านอยู่ข้างล่างครับ โอ้โห สวยจริงๆเลย ยอด ดีแล้วที่ขึ้นมา ดูสิครับ บรรยากาศ สัด ชัดๆนะครับ บรรยากาศ โอ้โห หมู่บ้านข้างล่างคือหมู่บ้านสักง่าใหม่นะครับ เดี๋ยวดูภาพถ่ายดีกว่านะครับ ภาพถ่ายสวยกว่านะ อันนี้ก่อนครับ สวยจริงๆ